เอ้าไอ้เทิด
ได้พี่น้องเลยทักทายสบายด
เจ้าล้างถ้วยหยังอะนะ
ี
ย่านเอ้ยใบมาเห็นบ่อ๋อเติดย่างถ้วยย่านเอ้ยใบมาเห็น
บ่ให้ได้กินเราเอา
เทิดล้างถ้วยแล้ว
แอบกินจนย่านเอ้ยใบมาเห็นตอนน่ะ
แอบกิน แต่เอื้อใบมาเจอตำมาคุ้ง
เดี๋ยวมันแซ่บเนาะ จะหน่อยว่ากินเบิดป้าข่อยบัดนี้ให้อีกคนใจน้อย
น้อยใจ
พอน้องแผนให้ว่าใจน้อยก็ได้เดี๋ยวนี้นะไอ้เธอตัดกินดู แล้วให้ข่อยเดี๋ยวนี้
ไผ
พอน้องแผดว่าข่อยว่าพิษ
ข่อยพูดได้ให้น้อยเถอะเนาะ
บ่ได้บ่
เบาลิเอาไปให้
ใส่ลายบ่
เถิดขยันนะเลยล้างถ้วยล้างบัว
สุดยอดน้ำไอ้เทิดนี่แล้ว
มื้อเช้านี่นึ่งข้าวให้เมียสู่เมียกิน
แม่นบ่ สำนั้นแล้วคนพอน้องแพ้ที่เอาสำใด ความดี
ข่อยยังบ่ได้นึ่งนะมีแต่เมียก็บ่ได้นึ่งซัก
ไม่เท่าบ่
ไม่เท่าหนึ่ง
<laughs>
มีแต่ไม่เท่าหนึ่งนะ
ใช่อยู่ดอก เราก็เท่าแล้วเราตื่นเช้าเด้
มันตื่นแต่เลิกให้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
ไม่ใหญ่ตื่น
เอาแค่อันทำลายหลักฐานได้นี่
มาเด้ทำลายหลักฐานไอ้เทิดทำลายหลักฐานเรียบร้อย
ทำลายหลักฐานปั๊บ ย่านสาวใบมาเห็น กินกับบ่ให้ยัง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาฝากท้องไว้กับไอ้เทิดอีกแล้วพี่น้องป๊าดที่เธอพี่น้องเอ้ยใบยังบ่เห็นอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จากเราไปใส่ละพี่น้องเนาะ
แรกมีบ่
ว่าเพื่อไปนั่งใกล้ได้
ปลาแดกนั่นแหละมันใส่แซ่บ นี่นะพี่น้อง กูใดเนาะไปเอามากระเสกพันมานี่เนาะ
ไพ่แรกๆการตามของ
ไปเอากระเสกพันมานี่
ไปกันไหมเถิด
ลองเลยนี่
ยังบ่ได้พันย่ำนะ บางเสกนี่ดอกพันกับมุนแล้ว
บ่ได้เป็นไง
เอ้ยทีมงานพี่น้อง
เสกใหญ่
มาหุ้งมาหุ้ง
เอายังเหรอ
มาหุ้งทางไหน
ผมยี่ลม
แมงวันกินไปแล้ว
เอาไปไปน้องแพนน้อย ตรงต่อ
นี่
น้อย
เอาเถอะ
พอแพทย์น้อยสั้นละได้
ลงไอ้เถิดลง
ถ้าเจ้าสั้นละบ่พอน้องแพทย์น้อย
บ่าวบ่ถอดรถถุงมือมือนี่นะ
บุคือสบายบ่
โอ้ย
สบายยังเอา ถุงยางใช้เนาะสบาย พอเห็นสะอาดได้หรอสบาย
เอากวาดเอาเบิดฮะไอ้เถิด เอาให้เบิดให้พวกนะ
ทีมงานชุบชิบทำอะไรกัน
อันใด
ตำมะฮุ่งครับ
ตำมะฮุ่ง
ญาติโลดเด้
บ่ตำมะฮุ่ง
บุรีน้ำแรกไปดิ
ข่อยตัวอย่างไหนบอกไพ่นี่คนมา
ญาติ <laughs>
บ่าวเทิดเจ้าจะอื่นน้ำลายน้ำนะ เดี๋ยวเบิ่งชื่อพ่อนี่อื่นน้ำลายน้ำ จะกินหอมนะลากอ่ะ
หอมน้ำท่วนเราว่าได้เลยข้างล่างก็ได้
ว้าวหอมมันห้วน
อย่าเท้ามันบ่ทันอันแรก
เอาจับคุกเนาะ
ป้าเธอจะมันคว่ำ
แล้วทอกใส่กระชามแล้วนะ เห็นแล้วเราทอกว่าลงกระชามนี่เนาะ
กินข้าวกระทาไหมวะ
ถ้วยใหญ่นะว่าอะไรกับบ่เอิ้นกระชามก็ได้
ถ้วยใหญ่เนาะ
บ่ให้เอิ้นกระซ้ำบ่ให้เอิ้นกระมังเอิ้นถั่วใหญ่ โอ้ย
บอกว่า
มาดดีลาเพิ่นตับกันละจวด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 
ชิมดูไอ้เถอะ
จวดจวดเป็นบทเป็นบาทได้
คนคอยชิมนะ
บอลี่กินเตียงกันได้บอลี่เอ้ย เตียงน่ะมันเย็น
ไม่ใช่
เตียงนี่มันบ่เย็นเตียงนี่
ไปสิอัพ
ทันทีว่าโยกทั่วนะ ชิมแหละ
กินร่องไปอัพคลิปดิ
ใช้เอาคลิป
โยกอีก
จ้ะ
โยอีกมีใครบ่ทั่วทางเนาะ
พอแล้วบอกว่า
เป็นยังก็บ่แซ่บ
โยกอีกแล้วมันยังบ่ทั่วครับ
เป็นยังคือบ่แซ่บ
มันทั่วครับก่อน ใส่ประเดะ
เอาละมันจะเหม็นแห้งเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้
ใส่หนัวใส่หนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแล้วจากแซ่บ อุ้ย
อย่าละบ่แซ่บบ่แพ้
เจ็บแล้ว
บ่แพ้ก็กินนี่ดอก
บ่เถิดคืออื่นน้ำลายเลยแท้บ่
น้ำตาลนี่ว่าวัด
อย่าเว้านะ
บ่ใช่เนาะ
อื่นน้ำลายสองจำเทื่ออะไรบ่เถิด หอมไม่ห้อย
มัน นี่มันเงาเนาะ
อ้าวหมูหนาว
บ่ได้มันเกิดว่าคนก็พอแล้ว
มาเกลือคนกระสมนะ
มะเขือป่นเนาะ โอ้ได้กินได้มะกะทิน
มันนี่คันเพิ่นไปเอานะเพิ่นให้รู้ได้
<laughs> บ่แม่นก๋วยเดียวมาบ่ได้เห็นแต่เจ้ากิน
เบิ่งเพิ่นเอามาได้ไปต้นเนาะ
เฮ้ย
หลายกินกินได้บ่ได้ว่ายามันเมิดดอกพี่น้องเอ้ย
ลุยลุยลงลง ลงเด้อ
โทลงมาแล้วบัดนี้ฮะ
ยันก็ตุ๊ดเมนใจเมียบ่
แม่น
เอาถือถือถือ
เอาหามไปได้ป่ะแปะ
ลองไปนะ
ฮะ
หามบ่
หามเตียงพี่เนาะ
ไปกินอยู่ใช้นี่พี่บ่
เตียงอยู่มากระซิก เอาที่เข้ามาเถิด
หามมา
นี่นะพี่น้อง
มาไปสิมาหามก่อนนี่
ไหนกับไผ
หาไปใช้
หน้าตาสีชันนี่หาไปทางไหน
หามพุ่นได้นี่ เตียงอีนะนี่
ให้จีจับอันนี้ค่ะมันจะเฮียนี่
มาเร็ว
หมูบ่ถามได้ป่ะ
หามือเดียวก็ได้
หาบ่
สองมือครึ่งบ่ให้มันปิกเด้อ
โอเค
คอยข้ามมากระเสกอยู่นี่
แหงอหลีสองคนนี่
กับข้าอันตำหุ้ง
เอาฟัง โอเคเตียง
ป่านไหนจะไปส่งเขา
มื้อนี้บ่
หน้าพุ่นแล้วไปชงกันได้ มาวางบอกกับไผ
วางลงเถิด
ก่อน
ข่อยมานั่งก่อนได้เลย
คอยจับมือกล้องให้เจ้าก่อน
บอกข่อยสิถือไปวางก่อนแม่น
เจ้าถือบ่เจ้าได้จะกินเหรอ
เอาถือมาแล้วก็ข่อยก็ปงละ
อันนี้ก็ทีมนกขยะอันนี้
ได้กิโลน้ำให้ไปขุดอันนี้ ให้ไปขุดอันนี้
ก็จะเบิ่งให้ชี้เบิ่งสีสันก่อน
สบาย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้น้ำเดี๋ยวว่า
ไปได้พ่อแพทย์สีสันมัน
มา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 
เขาท่าอยู่บ่
ฝีมือบาวัดพี่น้องเลย
แดงชื่อเหลืองอมเชื่อมมีแต่มะเขือ หมักกระถินกับมีหมักกระถินพัน
มันต้องแก้มากระถิน มากระถินพันนี่คือถิ่นใหญ่เนาะ
แมน
ห้อง FC ห้อง FC
มาเด้อ FC บัสสุทุกคน
มาเด้อ FC กินหมากกระเทศครับตำมะฮุ่ง ฝีมือบาบอสมื้อนี้ฮะ
Channel
เอาบ่กระปูนี่ เอาบ่บาบอส
มันใหญ่โพดกินบ่ได้นะกระปู
กระปูพันเอ้าไม่ยังกันนะ
ครบเกิด
ครบเกิดไปได้ห้องเองเขา
เดี๋ยวรอมันกี่มือมาบอส
เป็นอะไรรสชาติเนาะ
พี่เนาะ
เบา
หน้ามาดไป
เบาได้ไหม
เออมาหน่อยเขาค่อย
ลองชิมือไปพันหน้ามาดบ่ได้นี่
พักเลย
ลองมันไป มาบ่าโอ้ มันยังเอาถ้วยที่รอดมาใส่มันจะบุเค็มบ่นี่
มันอีกแมนอยู่ว่าขวดจะรอจะกลับมานี่ฮะ
เขาก็ไม่รำเลย
นี่นาย
บวงไปดู งับไปเถิดนะ
สองคนนี่กินเก่งเลย
ว้าตัวมากินเนาะมาโอลิ
ทำจะกินมากิน
จัดจัดจัด
มาเด้อมาเด้อ FC บาบอสตำห้องมันนี่สิมือบาบอสนี่
เขาที่จะปวดแล้วก็ได้เด้อนะ
ได้
เอาคือพักไอ้บ่นี่นานๆคงบ่ได้ดอกข่อยว่าถ้าแก้แล้วเรา ยกใส่รถ
บอกให้พ่อแพทย์แก้ใช่หรือบอกแก้เนาะเลยแก้ไขแก้มันดีกว่า
แกไปแกมัน
เอาข่าวน้ำก็จะคำยันหอนทองเนาะ
เนาะ
แต่ข่าวนี้พอแผลได้หอนทองไง
ไป
เมื่อเอายามาทำมือนี่
ไปจะกิน มัน แซ่บครับ
ครับ
มาพี่น้อง
ผมว่าต่ำแทบอยู่
ครับครับครับ
ครับ
ครับโอ้ย เนาะ
อืม มื้อหน้าเอาติดหมูหุงเฮือนมาเด้อไปมีหมูหุงเฮือน
แม่นน่ะ
ข้าวอะไรเนาะ
บื้อบื้ออยู่เรื่องก่อน
มีบ่บอกไป
บางไพ่ก็อิ่มมาแท้นะ
ปรับกล้องซื้อ เห็นบ่บอกไป
แม่น
อันนี้
หมาน้อยนี่ยากเลยไว้
ไปที่มึงเลยเด้อ
กินได้กินได้
อย่างงนะ
กินแล้วเป็นหยัง
แล้วมาพี่อาทิตย์
ไปกินหัวที่รอเด้อ
คุณไพ่บังกล้องไพ่นะ
หมาน้อยสบายง่ายเกินไป
เบิ้ง
บ่รอให้เบิ่ง
เบิดเยอะแล้ว
เบิ่งเพิ่นดีกว่า
เบิ่งยังบ่บอด เบิ่งจะกินบ่ ข่อยกินข่อยเห็นน้ำอะไรบ่ขึ้นว่าหมากกะทิก็เอากับเป็นพวก
กันเอาลาบงัวมาใส่น้ำนี่แซ่บเด้นี่
เห็นบ่
ตำหุ่งใส่ลาบงัว
ยกปลาตำหุ่งแล้ว ขนาดก็กินข้าวมานี่ตัวของไพ่ทำไงเนาะ
หมอนี่เด้อแซ่บเด้อกินกับตำหุ่งเด้อหอมห่อ
เนี่ย
หอมเนาะ
โอเคบ่แบ่งกันได้พอเพจมันก็เสกนะอย่าเอาผู้เดียวได้
เอาแล้วนะ
ก็ให้คนเอาผู้เดียว เสียน้ำใจแล้วเจ้าผู้ไปเอา
ไปเอาแล้ว
แต่ว่าเต็มบ่อแล้วบ่ได้เนี่ย
<laughs> แต่พอแล้ว มาเถิดเอาบัดกุก
หากระเจียกบัน
ก็กินมือหนัง
บัดกุก กินกับต้นไม้เถิดป่ะ
อุ้ยอุ้ย เอาแห้งบักให้แม่กิน
เอาเรียกอะ กระถินนี่ ลืมทินนะ
นี่แหละ
ลมเอ่ยลมนะ
มากระถินลืมทิ้น
รอจนได้ใบมาได้จากเมือง
คันเรานานมานี่ มันเมื่อ
ก็จะแนะนำให้พอแพทย์การแก้มากระทินมากระเทศนะ
มา
เฮ็ดแบบไหน
หาเรื่องหน่วยมันสีเหลืองๆใกล้สีห่าวนะแก้ง่าย
นี่ เอาแม่นี่
อิ่มไว้
แก้ง่าย
อิ่มไว้ได้บอกว่าได้
ขอแนะนำ
แบบนั้นบ่แบบนั้นบ่
แม่น นี่แก้ง่ายขนาดแบบนี้ฮะ
มันขมไหม
ขนาดบทันได้แก้ทำเด็ดหัวถึงคู่ออกแล้ว
ลงไว้เนาะ
กัน ได้บอลลูนแบบนี้เนาะ
บอกได้เลยบ่นับ
บ่ได้แล้ว
บ่หากีครับ
แบบนี้บ่สบายนะ
อืม
นั่นอย่างนี้บ่บอสนี่มันสิบ่เมาบ่นี่
ครับครับ
อุ้ยขอแค่ใช้เข้าได้ระบบคนท้อง
บ่กินบ่นี่บ่นี่สิบ่เมาบ่นี่
เอ้ยใบจะบ่ให้บ่
มันจะกินนี่
ยังกินปลาแล้วเนาะ
มีไว้
จะมาทัน แล้วก็กินไหม
ตั้งด้วยข้างได้เถอะนะ
ไม่เห็นกินเลยนะ
ไม่กินเลย
ไม่เห็นกินเลย ว่าหรอกว่าอะไรก็ดี
จักหน่อยว่าไอ้เธอกินมันปลาเฮาอีกแล้วสวัสดี แล้วน้อยใจไว้เนาะ
แม่นแล้วน่าใจไว้นะ
คันละหุ่นบ่ บ่ให้ละหุ่นเนาะมาเถอะ
เขากินข้าวไก่แต่ว่าเสียที่แต่เราบ่อยู่เนาะ
อืม
ไอ้ไว้เรากินข้าว
เราอยู่ให้เราตามนั้นเนาะเถอะ
แต่เราตำแซ่บ
อืม
เมื่อวานเนี่ย
เจ้าหาว่าค่อยตามบ่แซ่บบ่เด่นนะ
แซ่บบอกว่าตำกะ
<laughs> คู่บ่แผ่นบ่แผ่นย่องเลยนะ
แซ่บไปเลย เนาะ
หมัก4,000หมักสิพัน มันหอยใหญ่วะนี่ มันหอยยังวะหอยเชอรี่วะ
กระปูนะ
มันว่าหอยพัน
ต้องย่ามคุดเอาเกี่ยวเขาแล้วนะมันจะกินเป็นนะ
มีข้าวเนาะ
อืม
ยามนี่เราว่าแต่เก่ายามพอดับน้ำเดี๋ยวกินกับแกงไม้ปูน้อยเนาะ
แม่น
จะตายใช้มะขาม คนก็ตำใช้มะขามเนาะบ่เผ็ด
ทำไม่แล้ว
แงงน้ำ
นี่ได้มีเหมือนกัน
อันนี้มันตัวใหญ่อันนี้แม่โป้นนี่มันใหญ่เลยหาวตัวน้อยๆนะ
แต่ว่ากินได้เหรอ
อืม กลับมากินเลย
บอกว่าคุยกับปูดิบ
ย่างให้ทำบอกว่า
แซ่บแบบนัวเลย
บอกทีมมาเชิญออกมาละ
ครับ มันเกิดได้น้ำผมบอก
ยามาเห็ดปูดองเนาะ
บอกว่า
ว่ามาเอาแกะล่างเนาะ
เขาแก้ๆเลยครับ เข้ามากันป่าเห็ดปูดอง
ลาบบ่
น้ำปลา
ลาบกระปูบ่
เลสได้ฮะ
ข้าวดอง
เขาเห็นเป็นแนว
เขาดองแกน้ำปลาอย่างเดียวนะ เขาไม่ใส่เกลือนะ
แต่น้ำปลา
แมน
มันก็เปลืองแล้วน้ำปลาเนาะ
เปลืองแล้วมันขวดอยู่แล้ว
สองขวด ขวดสองขวดนี่แหละ
มันรับสอง
อ๋อมันเขาไปเอาออกกันหน่อย
แต่ประตูเราบัดตีน
ตัวใหญ่ก็บอกออกแล้ววะ
บ่
ออกไปโตคุโตเนาะ
บัดตีนบัดนั่นเลยเขาล้างสะอาดแล้วเขาลงปุกแล้ว
เขาเบิด
ถอกลงบัดเป็นๆนั่นแหละเนาะ
ถอก เป็นๆเลย
เขาเบิดยังไงอ่ะ
แล้วก็ทุบกระเทียมใส่ นะ
แซ่บบ่
นั่นบ่จ้ะ ครับ
อาจบ่ให้พี่บ้านนะ
ใจ
อัดไม่พิว
มันจึงเป็นปูดองไหน
แม่น
แม่
จักมือจะกินได้
หลายมือเติบ
ดองแล้วมันกินรสก็ได้
บ่แล้วบ่
มันอยากเนาะ
ลงมือแรงบื้นเศร้าที่รถ
บ่เบื่อ โอ้
ป้าไปเดินมันเข้มแห้งเลยเถอะเลย
คลิปนี้ตามหุงบ้านประเทศพี่น้องเอ้ยหลายนาทีพอสมควรแซ่บหลายพี่น้อง
สมมติว่า
แบบไข่เค็มนี่เราเห็นอะไรอ่ะ
ไข่เค็มนะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้หลายนาทีพอสมควรดูไว้ก่อนพี่
โอ้ก่อนพอไปกับ
เขาเอาไปใช้เกลือด่าน
น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปในผู้ใดพี่น้องเลย
ฝังไว้
ยังไงก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานในเด้อพี่น้องเนาะไว้พอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี
พัดต่อ
เขาเอาไปแช่เยี่ยวมากค่ะเยี่ยวมาก
ตำ ตำหุ้ง รวมหุ้ง เอามากินกัน โอ้ยแบบว่า
มาผัดบ่ได้เด้
ไม่ได้
ไอ้นั่นปล่อย
ไอ้นั่นมัน
อิ่มเพชรไปละ
โอ้ยไอ้หัวไอ้นั่น
แต่เฮายังมาหาไอ้เทิดบ่เห็นอยู่ แล้วแบบนี้เนาะ
เจ้าหุ่งเริ่มแล้วเลยนะครับ ไอ้นั้นมันยังฝนตกพายุเข้าบ้านในเทิดอยู่ดิ ยังมาสองคนก็เฮาอยู่ได้
สายขึ้นหนังเก่าสายเขาไม่ได้คนแบบว่าติดใจนะ
อืม ขันตำไรกูนี่บ่แซ่บเลยเนาะ อืม ดีขึ้นฮอด
คักเลยเลย เพราะตามแทบเลย
อืม เอาเมื่อเด้อ
ไปให้
ทำไม ตำกินนี่แหละ
เว้
น้อย
ว้าย
ย
บ่ธรรมดา
เก็บอาเลิศมานำได้เมืองใหม่นี่
แม่น
ลำงัวผมบ่
บ่แล้ว
ตำหุ้ง
ตำหู เอาบักพริกแบบเด็ดๆมาโลดเนาะ
อืม ทำให้พริกแดงข้างๆเนาะ มันมีของน้ำเนาะ ของน้ำใส่หนึ่งบ้าน
ไม่ได้พ่อแพทย์นะความจะกินน้ำนะ
ไล่ลงบ่นั่งก็ได้
ลงหนาแผนเพิ่นนะ ว่าไงนี่
มาเช็คห้าวงั้นแก้ง่ายรุ่นนี่เนาะ
มักเสียงหับบ่หานั่นไหนเสียงหับ
เกรงใจว่าเลยจะมากินจนเบิดพอแพทย์
หลายนาทีพอสมควรบ่นะ
ลงลงคลิป
ปาดตัว
ต้องเห็นในตู้ของเจ้านี่
หืม
พอบ่
ฟังทีละ
2 10เลย
อืมเป็นไงวะเนาะ เอามึงเบิดก่อน
แต่หงเบิดก่อนบ่สดแล้วนะ
แห้งคุยแห้งนัวลงก้นเลยเนาะ
โอ้ยเทิดเลยมื้อหน้านี่เก็บบัวละพาประมาณเนาะเฮีย
โอเคพี่น้องเนาะ
บ่ต้องหาอาหารหรูหรากินกับไอ้เทิดเอ้ยใบนี่ตำบังหุ่งก็แซ่บของแนว แบบว่าเฮากินความสามัคคี
ไปก่อน
หักแพงกัน
แซ่บแซ่บตำบักหุ่งมาบอสตำสุดยอดเลยพี่น้อง
มีเทามาลาบใส่กบ
ไอ้คำไพ่ให้อยากเขาหลับเท่า
เอาเทามาลาบใส่กบกินบ่มาเถอะ
เออ อาหารนะพี่
โคตรแท้
เอาเทามาลาบใส่กบจังมือนี่
กินตำบังหุ่งนะเท่าหานาที
ทำเอามันก็เจ๋งเนาะ
เอาหมักเสกนะฮะ
น้อง
อันไหนเท่านะ เอาเลยนี่กิน
นำมาเลยพุ่นแล้ว
เอาถือว่านั้น ชอบไหมถึงอ่ะก็
ต่อมาว่าบอส
ทำบุตรีเพื่อนนะ
เพื่อนยังล่างเอาได้นะ
เท่าไหน
เท่านะ
เออเทา
อยู่วันไหนนะ
นี่น้องนี่นะ
ย่านยาฆ่าหญ้า
กินเบิดปลาไอ้เทิด เราได้เล็ม
เล็บมันนั่นมันแคบแห้งนะ
โอ้ยแซ่บแห้งมา มาให้ล่างเลยนะ
อ่ะพี่น้อยคลิป
บ่ให้ล่างเลยนี่
สมบูรณ์จะได้จบคลิปลงทำนี้แล้ว
ไอ้เทิดกินเลย
ลิกลีเนี่ย
ไอ้เทิด
ที่บ่ให้ล่างเลยมาเถิด
กำลังใจให้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ คลิปเป็นโฆษณาให้
เบิ่งโฆษณาให้เรื่องตับมังหุ่งนะ มื้อหน้านั่นไอ้ พ่อแพทย์จับแบ้แล้วมันต้ม
แบ่ข่อยบ่มีข่อยขายไปแล้ว
ตามเดินแปลนเดินยังล่ะ
ยังอันนั้นเลยนะยังหาไอ้เทิดบ่เห็นอยู่
บ่ได้นั่นเลย
อันนั้นล่ะเริ่มเฮ็ดเบิดละ
เอออย่างแล้วเอาจักสูตรแล้วเขาจะไปเอาปูมาดองอ่ะ
จี้ป่นก็คาดได้กับปู
ข่อยเมื่อคืนนี่เก็บเอากับปูพร้อมครบพร้อม
ได้โต๊ะกบมา
ได้ชิบปลายตู้
ลาบจะเท่าเด้อ
เบิ่งในมาทบคบขาข่อย
ขาส่ง
มันให้เลขจ้า
คบขาเจ้า
คบขาส่งข่อย
เออ
ข่อยลื่นมึงเด้อ11นะ มาเนาะกบแข็ง
เอาตัว
ให้บ่ห้ามเตียงไปนั่งกินอย่างนั้นล่ะตั้งกล้องหันเนาะ
ขาเนาะ
เอาไปให้ซาเอาตัวน้อยมันนะเนาะมันจะขาด
แม่นตัวน้อยน่ะแซ่บไปเถอะ
กบนะ
ปูฮะ
จะไปหาซาไปช้าง มันฮอนแดดมันแล่นขึ้นลี่อยู่ป่าหญ้ากันหน้าโตลงจะเซลมันคนไป
เริ่มบ่ยากอีกแล้ว
เสียงยั่วๆลงนะ
อืม
เอาอีได้ป่ะบอสเอ้ย เวลามันแดดๆเนาะ
เทิดได้เล่ม
มันขึ้นไปลี่ข้างหน้าไหน
แซ่บหลาย
ปั๊มมักซิบแบบนี้
อายุแซ่บหลาย
ดูเล่มอันนี้นะ
แซ่บแฮง
คันแซ่บหน่อยมันสิบ่อิ่มแซ่บหลายแล้วอิ่ม
แล้วบ่แพทย์ไปได้รู้สึกอิ่มอยู่บ่
อิ่มย่างไอ้เทิดกินแย่งไอ้เทิดกินอยู่นี่
จะบ่อิ่ม เป็นบ่ลายมันบานน่ะ
พอดี
เห็นบ่เห็นว่าตามแซ่บอะไรก็ได้
ฮะ
พอดี
เฮ็ดกินแซ่บบ่บอสนี่เนาะ
เอาแล้ว
ลาบงัวก็แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ
อย่าย่องกันมันเขิน
ยังแต่แกงหน่อไม้เนาะ
บัดหน้าต้องตามมักเพชรถ้าบ่เพชรนี่มันยกโป้ให้
เอามาทาตา
คันแกงหน่อไม้แซ่บได้นี่
ถ้าสบายบ่มื้อนี้นะ
ถ้าจะใบมากก็ได้
โอ้
บาบดแกงหน่อไม้แซ่บบ่
ครับบ่แซ่บทำแกงไม้แล้ว
โนบ่แซ่บสำหรับงัว
นะครับไปแซ่บสำหรับนัวมันเป็นเอาได้ล่ะ
บ่ว่าปะ
บาบดว่าแกงหน่อไม้
นี่แหละเอ้าบ้านนี่
บ่แซ่บสำหรับงัว
ถือว่าทางคลิปนี้ก็เบ้าที่สิได้ขอตัวได้
ไปใช้
จบคลิปแล้วน้องหมูจบแซ้วแซว
โอ
คือให้เขาถ่ายผู้เดียวเขาก็ถ่ายบ่เป็นถ่ายบ่
จักโมง
ได้ลงคอคือกัน
3 โมง
เนาะ
นี่พี่น้องนี่ตามล่าเลยครับ อ้าว
นี่ละไอ้คำไพ่แล้วมาตำลังก็ใช้ไอ้คำไพ่ถ่ายเนาะ
อ่ะ
ไป
ไปไทยอ่ะ
นี่เรานั่งนี่เราอัพคลิปนี่เรา
ปัดเธอลัดเธอละชองละสาม
อย่าเว้านะ
ไม่ละหัวกับมาผม
โอ้มอง
ไม่บอกมาเถอะไป
มันเป็นมือได้บางมือได้
นั่นน่ะ
ไม่คือผังให้หลายแท้
ตายไปเลยเดี๋ยวนี้
<laughs>
มือคือผังให้หลายลักครับมึง
โอ้ยได้ไปตื้อแล้ว
คลิปที่เท่าไหร่นะ
อันใด
คลิปที่เท่าไหร่จะอ่ำ
อาบนะแต่คลิปบ่หาเทิด
มานี่
ตามหา
บ่เห็นนั่นแล้ว
เออไอเทิดมาคลิปไอเทิดมาได้เดี๋ยวเขาอ่ำนะ
อัพอยู่สิได้วางเก้าหูป้าผู้แพทย์เฮา
ไป
พูดแล้ว อยู่ในเลยอยู่ว่างไหนแห้งนะโอ
บัก11เด้อวัดนะ
อะไรนี่เนาะ
เข้าในเฮือนดีกว่า
มันบ่ได้
ดูคุณแล้วคุณจุไพ่นี่ก็เรียบร้อย
เอาพี่น้องบ้านนี้สำหรับ
หมดแล้ว
โอ้
คลิปนี้
อยู่ใส่กันอัพได้เพิ่นเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางทีมงานกินอิ่มนำสำราญ
ผักปัญญัง
มาแล้วผมเนาะ
แม่น
เอออุ้ยแข่ง
ยังนะ
มาครบแข่ง
โอ้แตกนะ
บ่แตกหรอก
แต่บ่ทันตอบ
ปล่อยนึกว่า เสียงจัง
ข่อยสิอัพคลิปก่อนว่างนี้ข่อยอัพเต็มเช้านี้อยู่นี้
วันนั้นบ่
ครับพี่น้องสบายดีเด้อ
เนาะ